สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะฮะจากค่าย Signo E-sport ในชื่อรุ่นที่มีชื่อว่า Pegasus นะครับ หรือว่า เค บี เจ็ดสามเก้า นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ฮะจะเป็นคีย์บอร์ด Semi Mechanical นะครับ ก็คือจะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นปุ่มยางนะฮะธรรมดาผสมกับ Mechanical นะฮะ มันก็จะเป็นปุ่มยางที่ให้อารมณ์แบบ Mechanical นั่นเองนะครับ แบบกลางๆนะครับผสมผสานนะฮะอะไรประมาณนั้นนะ featuring กันนะครับ ซึ่งก็กลไกของปุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บข้างล่างมันจะเป็นปุ่มยางเป็นยางธรรมดานะ แล้วก็ตรงนี้จะมีอ่า keycap key ไอ้สวิตช์ของ Mechanical นะครับ ซึ่งมันก็ให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะคล้าย Mechanical นะ แต่มันก็ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เสียงก็จะไม่ใช่แบบ Mechanical นะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่เลยทีเดียว นะครับ โอเค ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ฮะ จุดเด่นของมันเลยก็คือเรื่องไฟนะฮะ แสงสีอย่างที่เห็นเลยครับ คือเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาไม่ถึงพันนะ แต่ว่าไฟนี่โอ้หลายพันเลยนะ <laughs> นะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ เรามาดูกล่องของมันนะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นมีที่ถือนะครับ ให้หิ้วเวลาไปซื้อนะฮะ ข้างหน้ากล่องครับก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะที่เป็นฟีเจอร์หลักๆนะ เขียนไว้ทางด้านนี้นะครับ ก็จะมี สิบเก้า คีย์นะฮะ ghosting นะครับ ก็คือสามารถกดพร้อมกันได้ สิบเก้า ปุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็มีแค่ ห้าสิบ นิ้วนะฮะ แต่ว่าเราเวลาเล่นเนี่ยก็น่าจะ มือนึงจับเมาส์แล้วก็กดได้ไม่เกิน ห้า ปุ่ม หก ปุ่มนะครับผม เนี่ยก็อยู่แค่นี้นะครับ ก็ต่อมาครับ เป็น หก โหมด Spectrum Backlight นะ ก็คือจะมีไฟทั้งหมด หก โหมดนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับโหมดไฟก็จะอยู่เนี่ยครับ ปุ่ม หก ปุ่มตรงนี้นะฮะ ปาบ เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกัน แบบละเอียดนะครับ เอ่อ สิบสอง Hotkey Multimedia นะ ก็คือปุ่ม Multimedia นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ เป็นปุ่ม Multimedia นะครับ พวก อ่า Play Pause นะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ พวก Multimedia ต่างๆนะครับ เปิดเว็บนะครับ เปิดเครื่องคิดเลข เปิดอีเมลนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็มี Windows Lock Function นะ ก็คือการล็อกปุ่ม Windows นะครับ ไม่ให้มันทำงานนั่นเองนะ เวลาเราเล่นเกมเนี่ย มันจะได้ไม่รบกวนเรานะ เวลาจะกด Control แล้วเผลอไปกด อ่า <laughs> กดปุ่ม Windows นะฮะ โอเค เรามาดูเรื่องโหมดไฟกันดีกว่านะครับ โหมดไฟก็จะมีทั้งหมด อ๋อ เอ้ย ลืม ทางด้านหลังก็ ตรงทางด้านหลังครับ ก็จะมี เขียนบอกรายละเอียดนะครับ ของโหมดไฟแล้วก็โหมดต่างๆของคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้เรามีทั้งหมด หก โหมดตามนั้นนะฮะ สำหรับโหมดแรกนะครับก็คือฟังก์ชันครับบวกกับ ไอ เอ็น เอส นะฮะก็คือจะเป็นไฟแบบ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด สีนะฮะ ใช่ปะ ใช่นะครับ เจ็ด สีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มลดความเร็วได้ใช่ปะ เพิ่มลดก็ฟังก์ชันแล้วก็ อ่า arrow key ซ้ายนะฮะ ก็จะเอ้ยอันนี้เพิ่มนี่หว่าเอออันนี้เพิ่มอันนี้ลดนะครับ ก็จะช้านะฮะ นี่ครับก็จะค้างอยู่นานเลยครับ กว่าจะเปลี่ยนสีนะฮะ ฟังก์ชันบวก ก็จะเปลี่ยนสีเร็วขึ้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บเลย โอเคนะครับต่อมาครับฟังก์ชันบวก เอ่อ เอช เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สีเดียว <laughs> นะครับเป็นสีเดียวครับสามารถเลือกสีได้เจ็ดสีเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นสีเดียวเลยครับ สามารถเพิ่มลดความสว่างได้นะฮะโดยที่กดฟังก์ชันแล้วก็ขึ้นลงนะครับอันนี้คือเพิ่มนะแล้วก็ลดจนดับนะครับ มีทั้งหมดสี่ระดับนะฮะ โอเคนะครับต่อมาครับเป็นฟังก์ชันบวก พี ยู นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการ custom นะครับ custom ยังไงฮะเมื่อเรากดฟังก์ชันบวก พี ยู แล้วครับเรากดซ้ำอีกทีหนึ่งป๊าบนะฮะไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากด ฟังก์ชันครับแล้วก็ตัวเลขครับทางด้านนี้ฮะทั้งหมดหกตัวนะครับก็คือหกโซนนั่นเองนะครับโอเคต้องใช้สองมือแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะโซนที่หนึ่งครับเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับโซนที่สองก็เลขสอง โซนที่สามก็เลขสามนะครับนี่ฮะอย่างนี้เลยโซนที่สี่ก็เลขสี่นะครับ อ่าโซนที่ห้าก็เลขห้านะฮะ โซนที่หกปาบ ก็เป็นเลขหกนะครับพอเราเปลี่ยนเสร็จครับเราก็กด ฟังก์ชันกับ พี ยู อีกครั้งหนึ่งครับก็จะเรียบร้อยนะฮะ เป็นการตั้งโหมดไฟแบบ อ่ากี่อันวะกี่หกโซนนั่นเองนะฮะ ตามใจเลยนะครับ โอเคต่อมาครับฟังก์ชันบวก delete นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสเปกตรัมนะฮะ อาร์ จี บี นะครับ อ่าก็สวยงามครับโหมดนี้ พอเรากดอีกทีครับก็จะกลายเป็นดิสโก้นะฮะ เป็นไฟโหมดดิสโก้ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ก็ค่อนข้างจะ <laughs> ลายตานะสามารถเพิ่มลดความเร็วนะครับ ป๊าบนะครับชอบแบบช้าๆนะฮะ เรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ นี่นะฮะเปลี่ยนมาเป็นสเปกตรัมก็จะช้าๆนะฮะ เพิ่มความเร็ว ป๊าบ ประมาณนี้นะฮะโหมดต่อมาครับ ฟังก์ชันบวก N นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ breathing นะฮะ ซึ่งก็ตอนนี้ครับเราต้องกดเลือกสีนะ เวลามันไปถึงสีไหนเนี่ย เราก็ต้องกดอีกทีหนึ่งนะฮะ ป๊าบนะครับ มันก็จะเป็นสีนั้นนะฮะ แล้วก็จะ breathing นั่นเองนะครับ เป็นไฟแบบกระพริบนะฮะ พอเราต้องการจะเปลี่ยนสีครับ กดอีกทีหนึ่งฮะ พอถึงสีที่เราต้องการครับ ป๊าบ กดอีกทีหนึ่งฮะ ก็จะกลายเป็นสีนั้นนะฮะ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ ปิดครับ แค่นั้นแหละ จบ ฟังก์ชันไฟนะครับ แค่นี้แหละนะฮะ ป๊าบ ส่วนนะครับ การล็อกปุ่ม Windows ครับ ก็กดฟังก์ชันกับปุ่ม Windows นะครับ ตอนนี้ก็จะล็อกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะกดแล้วไม่ติดนั่นเองนะครับ ก็แค่นั้นแหละฮะ มีหมดอะไรอีก หมดแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะนะครับผม ก็อย่างเช่น Cap Lock นะฮะ Scroll Lock นะครับ Num Lock ครับ ก็ล็อกให้หมด <laughs> ไม่ต้องกดกันเลยนะฮะ แม่ปาบปาบ โอเค ผมพะลืมให้ดูวัสดุนะฮะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงแต่ก็ไม่ใช่แบบ อ่า แข็งแรงแบบโป๊กๆเลยนะ มันก็ค่อนข้างจะเปราะบางอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ต้องใช้แบบทนุถนอมนะครับ ตรงแผ่นรองข้อมือตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็ต้องทนุถนอมหน่อยนะฮะ เป็นพลาสติกที่ไม่ได้คุณภาพมากมายอะไรเท่าไหร่นะฮะ ข้างหลังก็จะมี อ่า ที่ปรับระดับนะครับ หนึ่งระดับครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ เป็นทางออกของสายนะ สามทางนะ ตามใจเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รองนะ เป็นยางนะฮะ เป็นยางกันลื่นนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรอบตัวเครื่องก็เป็นพลาสติกหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ พลาสติกหมดเลย โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็มีไฟนะครับ โลโก้ Signo E-sport ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคีย์บอร์ด อ่า Signo E-sport Pegasus ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ราคาถูกนะฮะ ไม่ถึงพัน แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ย เรื่องไฟนะครับ เกินราคานะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะ ถ้าถ้าเอาตามความจริงมันไม่ค่อย smooth เหมือนกับพวกแพงๆอ่ะ เออ พวก Razer Black Widow นะฮะ Corsair เค เจ็ดสิบ อาร์ จี บี นะ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ มันก็ ก็ตามราคา เออ นะฮะ เพราะว่าไอ้แผงไฟเนี่ย มันเป็นแผงเดียวหมดเลยนะครับ ถ้าเป็น Corsair หรือ Razer มันจะเป็นไฟแต่ละปุ่มเลยนะครับ เป็นแต่ละปุ่ม แต่ละปุ่มมีทั้งหมดเป็นร้อยหลอดนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะฮะสำหรับคีย์บอร์ด Signo E-sport ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน เค จี จี ไอ ที นะฮะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ อันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านนี้นะครับ สั่งซื้อทาง Facebook นะครับผม เพราะว่าแถวบ้านไม่ค่อยมีร้าน Gaming Gear นะครับ ก็ต้องสั่งซื้อออนไลน์นะฮะ เราก็ขี้เกียจไปซื้อด้วยแหละนะครับ ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ บอกเลยว่าไม่ถึงพันนะฮะ แต่คุณภาพนี่จัดจ้านนะครับ ผม Windows ก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องฟังก์ชันแล้วก็ Windows ทีหนึ่งครับ อ่าติดแล้วนะฮะ ส่วนเสียงเออลืมไม่ฟังได้ไง เสียงก็จะ ประมาณนี้ครับ เป็นเสียงจังหวะเดียวนะฮะ เสียงคล้ายๆกับ Red Switch นะฮะ ทั้งๆที่มันเป็นสี สีฟ้านะ เป็นสี Blue Switch นะ แต่เสียงเหมือน Red Switch นะครับ เป็นจังหวะเดียวนะครับ เป็นจังหวะที่ keycap เด้งขึ้นมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็คงจะต้องล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็สนใจก็ไปซื้อกันได้ครับ ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำนะฮะ หรือร้าน เค จี จี ไอ ที ที่ผมแนะนำไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย